ชีวิตมันเป็นของเรา อยากทำอะไรก็ควรรีบทำ อยากไปไหนก็ให้รีบไป แก่แล้วจงใช้ชีวิตแบบนี้ ลูกหลานจะได้ไม่ลำบากใจ เมื่อถึงวัยห้าสิบปีไปแล้ว จงคิดให้ได้แบบนี้ บั้นปลายชีวิตจะมีความสุขมาก นี่ก็ผ่านไปครึ่งชีวิตแล้ว ชีวิตที่เหลืออยู่ก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกต่อไป จะหวังให้ลูกมาดูแลเราตอนแก่ มันคงเป็นไปได้ยาก เมื่อเราแก่ตัวลง อย่าไปคิดพึ่งพาลูกหลาน ต้องอยู่แบบไม่เดือดร้อนใคร เราต้องเผชิญหน้ากับความชราให้ได้ จงอยู่อย่างมีคุณค่า แม้ไม่มีลูกหลาน เราก็ต้องอยู่ให้ได้ หนึ่ง อย่าทวงบุญคุณคน เรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องไปเก็บมาคิดมาก แก่แล้วก็ควรปล่อยวางบ้าง มันไม่สำคัญแล้วว่าที่ผ่านมาเราเคยช่วยใคร หรือหวังจะให้ใครมาดีกับเรา เพราะฉะนั้นปล่อยผ่านมันไปบ้าง ปล่อยให้มันเป็นไปในสิ่งที่มันควรจะเป็นดีกว่า กับลูกกับหลานก็เหมือนกัน อย่าไปทวงบุญคุณเขา อย่าไปบังคับให้ลูกหลานต้องมาเลี้ยงเรา ถ้าเขาเต็มใจที่จะทำ เขาก็จะทำเองนั่นแหละ ยิ่งถ้าไปบังคับลูกหลานมากๆ เขาจะยิ่งไม่อยากอยู่ด้วย สอง แก่แล้วต้องใช้ชีวิตให้มีสีสัน แม้จะแก่แค่ไหน เราก็ต้องทำชีวิตให้มีสีสันเข้าไว้ ต้องทำให้ชีวิตเต็มไปด้วยเสียงเพลง เสียงหัวเราะ หาอะไรที่ทำให้ชีวิตสนุก อย่าทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ ผ่อนคลายให้มากๆ ทิ้งปัญหาและความทุกข์ไป อย่าแบกความทุกข์เอาไว้จนหาความสุขไม่ได้ สาม อยู่อย่างไร้กังวล จงทำใจให้สบาย อย่าซับซ้อนกับชีวิต แล้วเรื่องของลูกหลาน อะไรที่คุณพอจะช่วยได้ ก็ช่วยไปตามที่ไหว แต่อะไรที่อยู่นอกเหนือจากนั้น ถ้าคุณช่วยเขาไม่ได้ ก็ไม่จำเป็นต้องกังวล เรื่องของพวกเขา อย่าเข้าไปก้าวก่ายมาก ไม่ต้องไปยุ่งกับปัญหาชีวิตของลูกหลานเกินไป เพราะมันจะยิ่งทำให้ตัวคุณลำบากมากขึ้นเท่านั้น สี่ ต้องใจกว้าง อายุก็มากแล้ว ไม่ต้องเคร่งครัดกับชีวิตเกินไป เพราะมันจะเครียดเปล่าๆ จงเปิดใจให้กว้าง อยากกินอะไรก็กิน ไม่ต้องกลัวการใช้เงิน จงเต็มที่กับมันเท่าที่จะทำได้ เพราะในช่วงวัยนี้มันเป็นช่วงชีวิตที่ควรใช้เงินเพื่อตัวเองได้แล้ว เราต้องใจกว้างกับตัวเอง รักตัวเองให้มากๆ ทำชีวิตให้มีความสุขอยู่เสมอ ห้า จงอยู่ด้วยตัวเองให้ได้ ถ้าแก่ตัวลง ยังไงก็ต้องพึ่งพาตัวเองอยู่นะ เพราะลูกหลานไม่สามารถอยู่กับเราได้ตลอดไป ไม่ต้องไปเอาความหวังที่จะให้ลูกดูแลไปฝากไปที่เขา เพราะเขาเองก็มีงานที่ต้องทำ มีครอบครัวที่ต้องดูแลเหมือนกัน และสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งจำไว้เลยนะ อย่าแบ่งสมบัติให้ลูกเร็วเกินไป เพราะสิ่งของที่เป็นของพ่อแม่ ยังไงมันก็เป็นของลูก แต่ของลูกยังไงมันก็ไม่ใช่ของพ่อแม่ ถ้าวันไหนคุณจำเป็นต้องขอเงินลูก วันนั้นคุณจะรู้ว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คุณคิด หก ต้องมีสุขภาพที่ดี เพราะการมีร่างกายที่แข็งแรง เป็นสิ่งสำคัญมากกับคนวัยนี้ ยิ่งแก่ยิ่งสำคัญ แค่สุขภาพดี กินข้าวได้อิ่ม นอนหลับได้เพียงพอ เดินเองได้ เท่านี้ชีวิตก็ดีมากๆแล้ว อายุที่เพิ่มขึ้น ยิ่งต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น สนใจเรื่องของคนอื่นให้น้อยลง แล้วบั้นปลายชีวิตจะอยู่อย่างมีความสุขนะ